คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ Bridgestone นะคะ ป้ายแดง Bridgestone นะคะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะคะ ปี ยี่สิบห้า ราคาเส้นละ สองพันหกร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ เฮงเฮงรวยๆจ้า ยางใหม่ป้ายแดงนะคะ Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ปี ยี่สิบห้า นะคะ ราคาประหยัดอีกหนึ่งชุดนะคะ เส้นละ สองพันหกร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามไปที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า